สวัสดีครับ คลิปนี้เราจะมาสอนวิธีเปิดใช้งานคุณสมบัติใหม่ของฟีเจอร์ Phishing Protection ในระบบ Windows สิบเอ็ด เวอร์ชัน ยี่สิบสอง เอช สอง กันนะครับ ผมจะอธิบายให้ฟังก่อนว่าสำหรับใครที่อัปเดต Windows สิบเอ็ด เป็นเวอร์ชัน ยี่สิบสอง เอช สอง ล่าสุดแล้วเนี่ย ถ้าได้เปิด Phishing Protection จะเกิดอะไรขึ้นในเครื่องของเราบ้าง หนึ่งนะครับ การแจ้งเตือนนะครับ เมื่อคุณใช้รหัสผ่านซ้ำบนเว็บไซต์ สมมุติว่าคุณเป็นคนที่ใช้รหัสผ่านเดียวกันมาตลอดทั้งชีวิตนะครับ และถ้าคุณเอารหัสผ่านของ Windows ไปใช้กับการเข้าเว็บไซต์ Facebook Gmail Twitter หรือแอปพลิเคชันต่างๆในเครื่อง Windows จะทำการแจ้งเตือนคุณทันทีเลยนะครับว่า Password Reuse is Security Risk นะครับ หรือก็คือรหัสผ่านมีการใช้ซ้ำและเสี่ยงต่อความปลอดภัยมากๆเลยครับ โดยระบบก็จะแนะนำให้คุณรีบเปลี่ยนทุกครั้งที่เจอว่าใช้ซ้ำเลยนะ แต่คุณก็จะไม่ทำตามก็ได้นะครับ มันเป็นสิทธิ์ของคุณ ซึ่งถ้าคุณพร้อมรับความเสี่ยงนะครับ ก็แค่กดปุ่ม Got It ตรงหน้าต่างแจ้งเตือนเพื่อรับทราบอย่างเดียวก็ได้ พูดง่ายๆก็คือมันเป็นระบบที่ช่วยเตือนเราอย่างเดียวนะครับ ไม่ได้บังคับแต่ละอย่างใด สิ่งที่จะเกิดขึ้นอย่างที่สองก็คือระบบจะทำการแจ้งเตือนเมื่อคุณเก็บรหัสผ่านไว้ในที่ไม่ปลอดภัยนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณชอบเก็บรหัสผ่านไว้ในโปรแกรมเอกสารนะครับ ระบบมันจะแจ้งเตือนขึ้นมาว่า it unsafe to store your password in this app นะครับ ขึ้นมาเลย มันก็จะเป็นการเตือนว่าตรงนี้มันไม่ปลอดภัยนะครับ แล้วคุณก็จะถูกแนะนำให้ลบเอกสารดังกล่าวออกไปนะครับ เพื่อไม่ให้รหัสผ่านมันหลุดรอดออกไปนะฮะ อันนี้เนี่ยคุณก็สามารถกด Got It เพื่อรับทราบได้เหมือนเดิมนะครับ จะทำไม่ทำก็ขึ้นอยู่ที่ตัวเรา สรุปว่าถ้าคุณตั้งค่าเปิดใช้ Phishing Protection นะครับ คุณก็จะได้รับการเตือนจากฟีเจอร์นี้ตามที่อธิบายมาข้างต้น เอาละนะครับ ถ้าเกิดว่าใครอยากจะเปิดใช้งานเนี่ย ก่อนอื่นไปอัปเดต Windows ก่อนนะครับ แล้วก็มาตั้งค่าตามผมเลยครับ เริ่มต้นนะครับ ให้เราไปที่เมนู Start จากนั้นให้คุณค้นหาคำว่า Setting หรือก็คือเปิดการตั้งค่า Windows ขึ้นมา เสร็จแล้วนะครับ ไปที่แท็บ Privacy and Security แล้วก็เข้าไปต่อที่ Windows Security ให้คุณเลือกเมนู App and Browser Control นะครับ เปิดเข้ามาแล้วเนี่ยก็ดูที่เมนู Reputation Based Protection นะครับ และคลิกที่ใต้เมนูเลย เข้ามาแล้วเนี่ยก็จะเห็นเมนู Phishing Protection แล้วนะครับ ตรงนี้เนี่ยให้เราทำการเปิดใช้งานทุกอย่างเหมือนที่เห็นอยู่แบบนี้เลย เสร็จแล้วเนี่ยก็ให้เราทำการ Sign out ออกจาก Account ก่อนนะครับ แล้วก็ให้ Sign in กลับเข้ามาใน Windows อีกรอบนึง ก็จะเป็นการเปิดใช้งานเสร็จเรียบร้อยนะครับ สุดท้ายนะครับก็ขอขอบคุณที่รับชมมาถึงตรงนี้ด้วยนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe พร้อมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไป วันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ